Milk Nattchanee สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิประเบิดไขมัน และเป็นแคมเปญที่อยากจะมาเชิญทุกคนมาฟิตหุ่นและระเบิดไขมันไปพร้อมๆกันค่ะ บอกได้เลยถ้าใครทำตามคลิปนี้นะคะ สามสิบ วันเท่านั้นรับรองว่าเห็นผลแน่นอน เราจะออกกันทั้งหมดนะคะ หกท่า สิบห้า นาที แต่ก่อนอื่นค่ะมาทราบกติกากันก่อนนะ กติกามีอยู่ว่าให้เพื่อนๆนะคะคอมเมนต์กันมา เช่น day one นะคะ คุณออกแล้วรู้สึกยังไง พิมพ์มาเลยค่ะ day two จนถึงวันที่ สามสิบ เพราะมันเป็นการ challenge ตัวเองนะคะ และจะได้ออกไปพร้อมๆกันค่ะ อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ไปออกพร้อมกันเลยค่ะ เราจะต้องมาวอร์มร่างกายก่อนนะคะ แค่แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ เตะไปค่ะ วู้ กระโดดไปเดียวก็ได้นะคะ มา พร้อมไหมคะ ท่าแรกนะคะ เราก็ สาหมุนแขนค่ะ แล้วก็ ดันตัวไปทางด้านหลังนะคะ ดันขาไปค่ะ ย่อ ย่อ หมุน ย่อ หมุน ย่อนะคะ อารมณ์แบบว่าฉันกำลังจะบิน ฉันกำลังจะบินบินไป <laughs> ออกกำลังกายต้องสนุกค่ะ อีกนิดเดียวค่ะ นี่คือแค่ท่าแรกเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่า สามสิบ วัน ไขมันจะต้องลด กล้ามเนื้อจะต้องเพิ่ม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ ท่าที่สองนะคะ ไปค่ะ ชกไปด้านบนค่ะ ชกนะคะ เกร็งหน้าท้องตลอดเวลา โอ้ อากาศดีมาก ยิ้มเข้าไว้ค่ะ ชกค่ะ ปิดตัว ปิดตัวแล้วก็ชก ไป ชกค่ะ นึกถึงหน้าคนที่เราไม่ชอบ ชกไป ให้สุดแรง ชกไป เร็ว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ ท่าที่สามนะคะ ง่ายเช่นกันค่ะ นี่แค่เพิ่งเริ่ม ยกมือขึ้นค่ะ และไปค่ะ นั่นตัว นั่นตัว ย่อเข่าเล็กน้อยนะคะ เข่าไม่เกินปลายเท้าค่ะ นั่นตัว ยก ดันไปข้างหลัง ยก ดันไปข้างหลัง วู้ ออกกำลังกายท้าฝนมาก <laughs> เกร็งหน้าท้องตลอดค่ะ เกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ ย่า ต่อมาท่าที่สี่นะคะ ให้เรา ดันขาไปอย่างนี้ค่ะ นี้นะคะ มา เริ่ม ยกดัน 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 นี่ค่ะ ดัน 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 เกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ ออกแรงนิดนึงค่ะ โฟกัสค่ะไม่ทำเหยาะแหยะนะอีกนิดเดียว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ ท่าที่ห้านะคะ มิวจะให้ จ้ำไปแบบนี้นะคะแล้วก็กลับมาแต่ถ้าจ้ำไม่ได้นะคะสามารถทำตามนี้ได้เลยค่ะไป หมุนกลับมา ไป หมุนตัวกลับมา ไป วู้ ใครทำไม่ได้นะคะก็จะแบบนี้ได้ค่ะ นะคะ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ไป กลับมา วู้ เหนื่อยนะอีกนิดเดียว ห้าสี่ สาม สอง หนึ่ง โหยบอกเลยว่าสุดยอด ท่าที่หก ไปค่ะตามมีใจค่ะ ใครไม่ชอบกระโดดก็สามารถทำนี้ได้นะคะ เหนื่อยจริง สามสิบวัน ต้องหุ่นดีค่ะ สู้ค่ะ มิวจะอยู่กับทุกคน อยู่กันจนจบอย่าเพิ่งทิ้งกันนะ อู้ ไป เดี๋ยว ทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่ม เซตที่สองนะคะ วู้ เซตที่สองค่ะ สะบัดแข้งสะบัดขากันนิดนึงนะคะ สุดยอด สุดยอด ไปค่ะ พยายาม หมุนแขนนะคะ พยายามออกแรง พยายามออกแรงนะคะ อีกนิดเดียวค่ะ อีกนิดเดียว เหนื่อยจริง เหนื่อยจริง ไป ฮู้ห้าสี่สาม สอง หนึ่งค่ะ เหนื่อยมาก ไปค่ะ เริ่มต้นค่ะ ท่าที่สองเซตสอง ไป เกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ ไม่ลืมเกร็งหน้าท้องค่ะ บิดค่ะ บิดเอวนะ บอกเลยว่า เป็นสิบห้านาทีที่ เหนื่อย และเบิร์นมาก แต่บอกเลยค่ะว่า เป็นอะไรที่คุ้มค่า สุดๆ อีกนิดเดียวค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ มาต่อด้วยท่าที่สามค่ะ นะคะ ทุกคนทำได้แล้วล่ะ ไปเริ่มค่ะ วู้ ก้มนะคะ แต่พื้น พยายาม ดันก้นไปข้างหลัง ให้มากที่สุดค่ะ มิวรู้ว่าทุกคนเหนื่อย เหนื่อยเหมือนกัน แต่อย่าเพิ่งท้อนะ มันเพิ่งเริ่ม บอกเลยว่า สามสิบวัน เห็นผลแน่นอน อึบไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ ท่าที่สี่ค่ะ มา มาค่ะ ดันไปข้างหลัง เก่งหน้าท้อง ไปให้สุด ไปให้สุด เก่งหน้าท้องด้วย เหวี่ยงแขนให้สุด เหวี่ยงแขนให้สุดค่ะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ยิ้ม สาม สอง หนึ่งค่ะ โคตรเหนื่อย ต่อค่ะ ท่านี้จะค่อนข้างเหนื่อยหน่อย ไปค่ะ กลับมา ไป หมุนมา ไป หมุนมา ไป วู้โคตรเหนื่อยอ่ะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวค่ะ อ๋อ อีกนิดเดียวค่ะห้า สี่ สาม ห้า เหนื่อยมาก เราจบแล้ว เราจบแล้ว เหลืออีกเซตเดียวจะไม่เตะค่ะ หน้าจอดับ กระโดด กระโดดไม่ได้ก็อย่างนี้นะคะ เหนื่อยมาก อีกเซตสุดท้าย เซตสุดท้ายค่ะ ไป ถ้าจบแล้ว พักยี่สิบวินาที โคตรเหนื่อยอะ เหนื่อยเหมือนกัน อีกนิดเดียวค่ะเซตสุดท้ายจะจบแล้ว เตรียมตัวค่ะ ไป กำลังจะบิน หมุน หมุน หมุนค่ะ เหนื่อยมากอะ สู้ค่ะอีกนิดเดียว เซตสุดท้ายแล้ว ไปค่ะ นี่นะ เย่ ท่าของที่สอง เซตที่สาม มาค่ะ ตั้งท่า ไป บิดเอว เกร็งหน้าท้อง ตลอด เหนื่อยเหมือนกันนะ สามสิบวันค่ะท่องไว้ อาการเป็นยังไงคอมเมนต์มานะ เหนื่อยไหมเบิร์นไหม คอมเมนต์มาค่ะอีกนิดเดียวเพื่อนๆอีกไม่กี่ท่าจะจบละ หมุนเอว ชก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 ห้าสี่สามสองหนึ่งค่ะ ต่อมาท่าที่สาม เซตสุดท้าย ไป ดันตัว เก่งหน้าท้อง ยิ้มเข้าไว้นะคะ ออกไปด้วยกันเหนื่อยไปด้วยกันค่ะ อยู่กันให้ครบสามสิบวัน ใครที่ออกกำลังกายนะคะเสร็จแล้วก็สามารถ แท็กมาใน ไอ จี Story ได้นะเป็นการตรวจการบ้านไปในตัวนะเพื่อนๆ เดี๋ยวตรวจให้เอง ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ไป ห้า สี่ สาม สอง ห้า สุดยอดความเบิร์น เตรียมตัวค่ะ เวียงแขนไปให้สุดแขนนะคะ ดันขาไปข้างหลัง ดันไป ดันไป วู้ สนุก enjoy มันต้องมันสิเหงื่อออกมันต้อง สุดๆ มา ว้ายโทษค่ะทำต่อเลยเพื่อนๆทำต่อเลยค่ะ ทำต่อเลยไป ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ ท่าที่ห้าแล้ว รู้ว่าท่านี้ผู้คนไม่ชอบแต่ต้องทำ ไป ไปค่ะ ใครทำไม่ได้ก็ทำแบบนี้นะคะ เป็นอย่างนี้เอาถ้าใครที่ไม่ชอบกระโดด แบบนี้ก็ได้ อีกนิดเดียวค่ะ จะจบแล้ว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้ย ท่าสุดท้ายแล้ว สมิงแจ็ค ไปค่ะ ไปให้สุดท่าสุดท้ายให้สุด ห้ามหยุด ท่าสุดท้าย ทีเดียว จะจบแล้วนิดเดียว โอ้ นิดเดียวค่ะ อีกแค่ สิบกว่าวิ นิดเดียว นิดเดียวจริงๆเร็ว อย่าหยุดนะอย่าหยุด วู้ สิบ เก้า แปดเจ็ด หก ห้า สี่สาม สอง หนึ่ง ตบมือให้เลย ใครทำกันจบบ้างอุ้ยโคตร burn อ่ะ บอกเลยนะคะว่า แคมเปญนี้ สามสิบวันรับรองไขมันคุณกระจาย กล้ามเนื้อคุณจะเพิ่ม นะคะ ขอพักให้เหนื่อยหนึ่ง ตอนนี้ใครมี feedback ไงอาการยังไง day one day two day three จนถึง สามสิบ วัน อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะคะ รออ่านคอมเมนต์รอตรวจการบ้านนะที่สำคัญค่ะ ออกเสร็จแล้ว ถ่ายรูปเหงื่อแท็กมาใน ไอ จี Milk Nattchanee นะคะแล้วปีนี้เราจะเพจไปด้วยกันเย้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 บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ